นุกโดนกดปะเนี่ย
ไม่
โอ้ยแล้ว อะไร
เฮ้ยเทพเฮ้ยโจมาแก๊งไอ้คอรัปเต็ดแม่งหน้าตายว่ะ
มีบานาแล้ว
มีหมด
ปรับเอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ดึงมาเยี่ยม เยี่ยม กูหาให้จะตอดพี่อะน้อง ออโต้มาเลย
โหล
ใครมาวะ
นนท์ กูจำเสียงแม่งได้ลาว
โหล โหล
ใครวะ
โหล
ไอ้นนท์ป่ะ
เออ
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
สี่ศูนย์พ่อสี่ศูนย์พ่อ
ที่สุดแล้ว
คุยลาวบัตรลาวไอ้สัตว์คุยเหี้ยไป
เอ้ยลาวต้องเข้ามาหรอกกูจะวิ่งอยู่แล้ว
เรื่องมึง
เกิดต่อเลย
พึ่ง
รอก่อน
เร็ว โจ I am the ganker
รอข้างปลาเลยเอาเลยมา
เรื่องหาไม่มีบานาแล้ว
พี่ใครหวานพี่ใครหวาน
เกิดตัน
ทำอะไรเพื่อนกูยิง
หกไรนิ่ง
สวย
พอพอ
อืมมึงจะไขว้ เฮ้ยไม่รู้จักมาสเตอร์พี่เหมาเหรอ
เกอร์เกอร์มาแก๊งเราแก๊งทีม
พี่เหมา
อ๋อฟาร์มไปโจ้
บอกแล้วอย่าให้อย่าให้กูเล่นเหมา
ตีจุกเว้ย
มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะตันว่าว
มีตันกูก็คิวได้แต่กูไม่คิวเดียว
เป่าเป่าเป่า
เดี๋ยวเตรียมดันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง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 
มาเลยบานา
เดี๋ยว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 
ซื้อนี่กันมาละดันละ ดันเลยดันเลย โจคลิปขับมากันคลิปขับมาก่อนคลิปมึงก็ถอยมาก่อน
โอ้ยบังคับกูไม่ได้
เด็กตายอ่ะ รอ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 
In a blink of a
สองตัวกลัวอะไรอ่ะ เกิดมาเด
ดีมันยังไม่มันยังไม่เข้าคีปเลยเรา
อยู่ข้างๆหน้าเลย ดันอย่างเดียวตอนนี้
เอาเลยนะเอาเลยเอาเลยเพื่อน
ยิงให้ยับยิงให้ยับ
แม่งลึกว่ะ
ยิงให้ยับ
มามาดันเลยดีกว่า
ยิงให้ยับ ยิบ ดันให้ยับอะตอนเนี้ย
เรียกจุงเบย
โอ้
เก๋ามา
อะไรอ่ะจะห้อยเหรอ
เก๋ามา
เร็วดิเทพ
ยิงไป ยิงยิงคลิปเอาคลิปมึงยิงดิเออ
อ้าวเฮ้ยสเกลมาเก็บกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยสเกลแม่งเกรียนข้าม
ไหวไหม ดันต่อไป กี้มึงโดนอะไรวะโจ้มึงตายอ่ะ
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
โดนสเกลไง จะควายสเกลอืมอืม
เรามาปั่นในเทพปั่นปั่นไปเลย
สี่ศูนย์สี่ศูนย์ สี่ศูนย์
นินจาไนเซอร์อยู่ไหนวะ
If you want.
เทพว่าชนะสเกล
นี่เฮ้ย มีตันมามีตันปะถามก่อน
ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยครับ
มาตอนนี้นุก
นี่มันเลยมาซ้อนมาซ้อนแล้ว
เทพอุ้ยเทพโจ
พวกอะไรนิ่งไงวะ
สโลก็ได้เกอร์
อู้ยิง
โอ้โห
ยิงตายแล้ว
อุ้ยกำ
ตัน
ตันว่า
เยี่ยม
นิ้วสเกลโดนตันมานะเห็นไหมเต้มันตะกูอ่ะ
สับเลย
เฟี้ยวอ่ะ
ตันไหม
เดี๋ยวเทปนึงลอง
โจ้รีมะนาวยังอ่ะ โจ้ขอรีมะนาวหน่อยไม่ต้องแล้วมาเนียมานาเต็มแล้ว โอ้เป็นไงบัตรซ่าไอ้ควายซ่า
บานเนียบานเนีย
เสี่ยวอะบัตร เหยียดคิวไม่ได้ยังเหยียดคิว
เย้
ไม่ต้องตีคีดิโจ้ตีป้อมดิ
อย่า อย่าพาทีมแพ้แล้วกันไอ้สัส
เอาคลิปกูก็ไม่นี่สิครับโอ้โห
เยี่ยม
กูเล่นเป็นนะครับ
ทำไมวะมันตีคีได้มันจะเป็นยังไงวะ
มันจะเพิ่มตัวไปเรื่อยๆถ้าตีครบห้าครั้งอ่ะ
อ๋อ ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยว stack creep แล้วนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง stack creep ก่อน
จะตายแล้ว
กูไปแตกนู่นไป
โคตรแรง
แม่งแรงแม่งแรง
กูสกีไปแล้วไปนู่นไป
ใครนกไปไหนนี่น่ะ
อยู่ที่โจอะ
ก็ต่อด้วย
ตีโดนเหรอ
เทพไปอัพเทพไปอัพหนึ่งสามวะมีประโยชน์เยอะเลยติดขี้ด้วย
ไม่ไหววะ
เออหนึ่งสามมีประโยชน์เลย
อัพทำครัวอะไรหนึ่งบวก มึงปั่นบ่อยไงกูเห็นมึงฟาร์มอย่างเดียว
เออ ปั่น
อัพหนึ่งสามมาดีด้วยตีขี้ไอ้เหี้ย
เออ อัพท่าสองก็สะท้อน damage
ใครวิชั่นแฮกจะเอาเหรอ
สกิลเลยก็ ตายอยู่ดีก็ตาย
มันแหลก
เจ๊บัตรจะหนึ่งคลิปเว้ยหนึ่งคลิปเป็นบ้าง
ไม่ไหวว่ะ
ต้องออกด่วนเลือด เดี๋ยวคิวแม่งเลยเดวอลเลอร์
เดี๋ยว stack คลิปจุดนี้
คิวแม่งเลย
เฮ้ยสเกล
อีโรเนีย
เราเจอสเกลในป่าใหญ่